สวัสดีครับวันนี้พามาดูนะครับรถ ซูเปอร์คัพนะครับตัวใหม่นะครับเครื่องตัวใหม่นะครับผม อาการดังนะครับผมเดี๋ยวจะพามาดูดูว่าเป็นอะไรนะครับ เปิด สตาร์ทก่อนนะครับผม นี่ครับ อาการดังนะครับผม คอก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 นะครับผม เดี๋ยวมารื้อเช็คดูนะครับว่าเป็นกับอะไรนะครับผม เดี๋ยวตัดไปตอนรื้อเลยนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อน
แกตระหุ่นมาวะ
เนี่ยปัญหาที่พบนะครับนี่ถอดมาก็เจอเลยนะครับนี่ถอดถอดตัวข้างนี้
ตระหุ่นมา
เห็นไหมครับ โซ่
ติเลโอ้ย ติเลโอ้ย
โซ่หย่อนนะครับผม
ติเลโอ้ย
เลยต้องมาถอดตัวนี้แก้ตัวนี้กันนะครับ นี่นะครับได้ทำการประกอบแล้วนะครับผมปัญหาที่เจอนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้ ถ่ายตอนถอดถ่ายตอนถอดให้ดูนะครับแต่ตอนที่ปัญหานี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับนี่ครับปัญหาอยู่กับตัวนี้นะครับ ตัวลูกปืนแคมนะครับผมลูกปืนแคมตัวนอก ปกติไอรุ่นนี้มันชอบแตกลูกปืนแคมตัวในด้านนู้นนะครับแต่นี้มันมาแตกตัวใหญ่นะครับผม อันนี้ก็เบอร์ หกเก้าศูนย์สี่นะครับนี่หกเก้าศูนย์สี่ มันไม่แตกนะผมแต่มันเป็นรอยเป็นตำมดอยู่ข้างใน เป็นอยู่ในตำมดตัวนี้นะมันจะขัดขัดคือมันหมุนได้เลยครับผมแต่พอมันเป็นตำมดปุ๊บ รอบสูงๆไปนะครับผมมันทำให้เกิดเสียงนะผม เกิดเกิดเสียงเกิดเสียงนะผม มันจะดังคุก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 นะครับผมนี่ปัญหาที่เจอนะครับผม แล้วก็ได้ ทำการเปลี่ยนก็หายเลยนะครับผม เดี๋ยว เนี่ยเงียบนะครับผมตอนแรกคิดว่าเป็นตัวดันโซ่นะครับผมแต่นี้ปัญหาที่เจอเนี่ยลูกปืนแคมนะครับผมก็เป็นแนวทางนะครับผม ก็ สวัสดีครับผม